ตลอด 19 ปีนับตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหาร 19 กันยาปี 49 เราเจอการรัฐประหารถึง 2 ครั้ง นายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งถูกปลดไปถึง 5 คน มีพรรคการเมืองที่สำคัญหลายพรรค ร่วม 7 พรรคต้องถูกยุบพรรคไป มีนักการเมืองที่ถูกตัดสิทธิ์เกือบ 300 คน และการเลือกตั้งถูกล้มไปถึง 2 ครั้งด้วยกัน นี่ยังไม่นับว่า 2 ปีนับตั้งแต่การเลือกตั้งปี 66 ภายใต้สภาชุดนี้ เราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถึง 3 คน อันเนื่องมาจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ รัฐบาลที่เปลี่ยนบ่อย การพัฒนาประเทศก็สะดุด ประเทศไทยเปรียบเสมือนรถที่ไม่เคยได้ออกวิ่งอย่างเต็มกำลัง เนื่องจากเครื่องยนต์หรือระบบการเมืองของพวกเราที่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตย และไม่มีความยึดโยงกับประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ 19 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ระบบการเมืองที่ติดขัด แต่เศรษฐกิจของเราก็ติดหล่มอยู่ที่เดิม ประเทศไทยเติบโตเฉลี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ช้าที่สุดเป็นประเทศหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียน รายได้ของคนไทยเติบโตช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโดนีเซีย ก็ต่างไล่ตามประเทศไทยได้ทัน และในหลาย ๆ ด้าน พวกเขาก็แซงพวกเราไปแล้ว พี่น้องเกษตรกรชาวไทยของเราขายผลผลิตได้ในราคาที่ต่ำ ปุ๋ยก็แพง หนี้ก็ท่วมหัว คนทำงานและผู้ประกอบการต้องต่อสู้กับเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอย่างเพียงลำพัง ประเทศขาดการลงทุนอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมใหม่ๆ เพราะรัฐบาลแต่ละชุดที่ผ่านมามัวแก้ปัญหาทางการเมือง สาละวนอยู่กับการต่อรองอำนาจ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม นี่คือระบบที่ถูกล็อกไว้เพื่อผลประโยชน์ของคนไม่กี่กลุ่มในประเทศนี้ กฎหมายและงบประมาณถูกใช้ไปเพื่อพวกพ้องมากกว่าเพื่อประโยชน์คนส่วนใหญ่ในประเทศ คนไทยยังคงต้องทนอยู่กับฝุ่น PM 2.5 แบบตายผ่อนส่งทุกๆปี ปีแล้วปีเล่า ที่พี่น้องในต่างจังหวัดก็ยังคงต้องทนอยู่กับปัญหาน้ำไม่ไหล ไฟไม่สว่าง ทางไม่สะดวก จะไปหาหมอก็ต้องต่อคิวที่โรงพยาบาลอำเภอตั้งแต่ตี 5 เยาวชนคนรุ่นใหม่ มองไม่เห็นอนาคต คะแนนสอบพีซ่าตกลงอย่างต่อเนื่องทุกปี ลูกหลานไทยส่วนหนึ่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาไป ตลาดงานก็ไม่มีการสร้างงานที่มั่นคงและมีคุณภาพเพียงพอ ตลอด 19 ปีที่ผ่านมานี้ ไม่ว่าจะอยู่ในยุครัฐบาลเผด็จการ หรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ในภาพรวมครับ ประเทศไทยเราไม่เคยโปร่งใสขึ้นเลย ดัชนีชี้วัดการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทยก็ยังคงตกลงอย่างต่อเนื่อง งบลงทุนในโครงการดีๆก็เกิดความล่าช้าไม่ได้รับการสนับสนุน มีแต่ถนน ตึก อาคารราชการที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด มากเกินความจำเป็น แถมยังก่อสร้างแพงเกินจริงไม่ได้มาตรฐาน นี่แปลว่ากลไกการถ่วงดุลตรวจสอบ โดยเฉพาะองค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญ 60 ไม่ได้ทำให้คนโกงลดลงครับ แต่ถูกกลับนำไปใช้เป็นเครื่องมือทำลายล้างกันทางการเมือง ผ่านกระบวนการที่เรียกว่านิติสงคราม มากกว่าการใช้เพื่อการปกป้องเงินภาษีของพวกเราทุกคน ปัญหาทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากเรื่องเดียวกัน นั่นคือเรายังไม่มีระบบการเมืองที่ดีพอ การเมืองที่โปร่งใส มีประสิทธิภาพ และยึดโยงกับพี่น้องประชาชน เพราะถ้าหากเรามีการเมืองที่ดีกว่านี้ เราจะได้รัฐบาลที่สะท้อนเจตจำนงประชาชนที่มากกว่านี้ กล้าลงมือปฏิรูป กล้าแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง ทำให้กลไกของรัฐมีความโปร่งใส มีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการของประชาชนมากกว่านี้ เราจะได้รัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ คณะรัฐมนตรีประกอบไปด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถครับ ไม่ได้มาจากการต่อรองโควต้าทางการเมือง คณะรัฐมนตรีที่สามารถกำหนดกรอบทิศทางใหญ่ๆของประเทศได้ ว่าอีก 10 ปี 20 ปีต่อจากนี้ ประเทศไทยจะเดินไปในทางไหน ปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ได้ตามโลกที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ไม่ได้ติดล็อกอยู่กับในกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ประชาชนไม่เคยคิด แต่คสช.เป็นคนเขียนให้ เราจะได้รัฐบาลที่กล้าลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต สร้างงานที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ พัฒนาการเกษตรที่เพิ่มมูลค่า และปฏิรูปการศึกษาเพื่อลูกหลานไทยทุกคน ให้พวกเขามีความพร้อมในการแข่งขันกับโลกในอนาคต เราจะได้ระบบการตรวจสอบที่เป็นอิสระ ยึดโยงกับประชาชน ไม่ได้ถูกแต่งตั้งมาด้วยระบบการผลัดกันเกาหลัง กฎหมายไม่ถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมือง แต่ใช้เพื่อลงโทษคนผิด และปกป้องเงินภาษีของพวกเราทุกคน นี่คือประเทศไทยที่พวกเราอยากเห็น ประเทศไทยที่เปรียบเสมือนรถยนต์ที่วิ่งไปข้างหน้าครับ วิ่งไปข้างหน้าได้อย่างเต็มกำลัง ไม่ใช่ติดกับอยู่กับลมแบบที่ผ่านมา ถึงเวลายกเครื่องใหม่ ระบบการเมืองไทยโดยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แทนเครื่องยนต์เก่าที่กำลังฉุดรั้งประเทศไทยเอาไว้อยู่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อการเมืองที่ดี ปากท้องที่ดี คนไทยจะมีอนาคต เพราะกฎหมายเขียนโดยใครก็จะรับใช้คนกลุ่มนั้น เราจึงต้องการกฎหมายสูงสุดที่เขียนโดยตัวแทนของประชาชนและเป็นเหตุผลที่พรรคประชาชนมุ่งมั่นที่จะเปิดประตูสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยการจัดทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งที่จะมาถึง นี่คือโอกาสที่สำคัญครับของคนไทยในการเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมขอเชิญชวนให้ทุกคนร่วมเดินทางไปกับพวกเรา เริ่มนับหนึ่งจากการช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องไปยังพรรคการเมืองทุกๆพรรค สมาชิกรัฐสภาทุกๆคน ให้ออกแบบกระบวนการการได้มาซึ่งผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ที่จะทำให้เราได้รัฐบาลที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน เข้ามาแก้ไขปัญหาการเมืองเศรษฐกิจปากท้อง เพื่อประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดกลับมาเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ